นี่ในหน,นึ่งเนาะเพราะว่าเมาลดไอ้คำลาเมาลดพี่น้องก็เลยว่าสิมาเบิ่งเบิ่งหานเพื่นนี้เพื่นค่ายยังเด้พี่น้องโอ้เ,เพื่น,นก็มีข้องครบข้องกินโอ้ขาดเลยโอ้ห้องกาแฟ,ฟแท้ว่ะพี่น้องหอมแท้หอมว่าป์า้านอนอยู่นี่เลยว่ะโอ้ร้านไายเครื่องโอ้คือพุ่งงามระบายมาจูู๊

มูค่อยก็พธรรมดาพี่น้องเลยอันนี่จะเป็นอ่เนี่ยก็ผ้าเหลืองบังกะโลพี่น้องนี่จะเป็นซื้อบอนพักได้พี่น้องผ้าเหลืองบังกะโลทีน,ทนี่ก็น่าจะมีบอลพักพร้อมบอกน่าจะมีบอลให้พักให้อ่า ก็ ar, จะมีห้องอาหารนะพี่น <uncle> <ope> ้องเนาะบอลให้กินข้าวฮะพี่น้องเออกินอะไรก็สั่งคนใดพี่น้องโอ้ยงามครับก็จะเหยียดยิ่งได้หละพี่น้องเลยหามครับได้งามครับมันก็จะเป็นแค่ที่ว่ามานั่งท่าทานกาแฟกันเสาวพิงค์ทานกาแฟ ล้วก็อันนตอนเช้าตอนนี้เซาโพดอีกแบบบุ้งให้มีแกกมาแทีนเนาะบุ้งให้มีลูกค้ามาเยอะกำนังก็ามาก,ก่อน mm hmm. เพื่อว่าจะได้ทานหน้ามาฟังตอนเช้าไม่ได้เบิร์ไปส่งกันขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเด้อที่ให้เกียรติติดตามหับส่งเนาะเป็นจังได้กับเป็นกำลังใจให้กำลังได้เด้อฝากกดไลค์กดซับสไคร์ให้กำลังได้เพื่อเป็นกำลังใจในะคะสร้างคลิปใหม่เนะาะมาฟังแบ อ้อมสดชื่นด้เอแล้วก็จะเป็นจุดที่ว่าํำลากเก็พา้าพันองบิอ้ดอกอันนันกลังฝากกำลังาลง,ง,ง,งามเยเออนกูถ่ายหูปู่นี่ก่อน